สวัสดีApaCheหนีเที่ยวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ใน จังหวัดเลยนะครับ คลิปที่แล้วเราไปภูป่าเปาะกันใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ จะไปที่นาแห้วต่อนะครับ จากภูป่าเปาะมานาแห้วเนี่ยก็ใช้เส้นทาง อุทยานแห่งชาติภูเรือครับ มาเรื่อยๆเลย โอเค แล้วก็จุดหมายแรกหรือที่พักแวะแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นวัด อะไรนะหนู
วัดสมเด็จ
ฮะ <laughs> วัดอะไรจำไม่ได้แต่
วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง
โอเควัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองครับ ซึ่งก็จะเป็นวัดที่เป็นระหว่างทางที่เราจะไปนาแห้วนั่นแหละ
ซึ่งเขาบอกว่าเราต้องมาแล้วถ้ามาเลย
ในรีวิวหรือว่าในสถานที่แนะนำเนี่ยเขาบอกว่าต้องมา โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูว่าในวัดมีอะไรบ้าง
พอเราผ่านซุ้มประตูที่เป็น พญานาคลอดมาแล้วใช่ไหมใช่เราก็จะเจอโบสถ์เขาบอกว่า
เมื่อกี้ ก็คือหลังนี้
ใช่นอกจากที่เป็นไม้สักทั้งหลังแล้วอะ ตรงที่เป็นพระพุทธรูปอะก็จะเป็นหยกเกือบทั้งหมดเลย
อ๋อ เท่ากับว่า เรือนเนี้ยคือไม้สักทั้งหลัง
ไม้สักทั้งหมดเลยไม้สักหมด
เป็นไม้สักทั้งหลังโอเค
แต่พระพุทธรูปส่วนใหญ่จะเป็นหยก
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูแล้วกันพระพุทธรูป
ลองเข้าไปดู
ด้านในโบสถ์เนี่ยครับก็จะมี พระกิ่งปวเรศอยู่นะครับประดิษฐานอยู่ก็ จะเป็นที่เคารพสักการะของชาวภูเรือที่นี่อย่างสูงเลยนะครับ ซึ่งพระกิ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เราจะไปวิหารหลังใหญ่ค่ะข้างในจะเป็นพระพุทธรูปเป็นพระนอนที่ทำจากหินหยกทั้งหมด
โอเค โอเค
ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะโบสถ์แต่ละมุมที่เป็นสี่ทิศอ่ะก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ทำมาจากหินหยกเหมือนกัน
อ๋อ
เราจะไปดูกัน
ไปเดี๋ยวเราลองไปดู ก็คือมุมของพระอุโบสถเนี่ยจะมีพุทธรูปประดิษฐานอยู่ซึ่งก็จะเป็นหยกทั้งหมดเลย
หยกหมดเลย
โอเค โอเคครับสำหรับ วัด ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องไปต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าที่พักกันนาแห้ว
เราไป ยังจะไปแวะจุดชมวิวก่อน
ฮะ มีแวะที่ไหนนะ
จุดชมวิวภูเก้างอม
โอเคอ่ะไปแวะจุดชมวิวก่อนแล้วถึงจะได้พัก
ใช่
โอเค ไปกันครับ สำหรับจุดชมวิวภูเก้าหง่อมนะครับ ซึ่งจะเป็นถนนลอยฟ้า พวกเราใช้ถนนหมายเลข 223 นะครับ เป็นเส้นด่านซ้ายนาแห้ว มันก็จะเป็นถนนที่ลัดเลาะไปตามภูเขาโค้งนะครับ ถ้ามองจากด้านบนเนี่ยก็จะคล้ายเลข 9 ซึ่งก็จะใช้เวลาในการเดินทางนะครับ ประมาณ 50 นาที เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนลอยฟ้าภูเก้าหง่อมปั๊บนี่ เห็นไหม ตรงนี้ เราจะมาเก็บภาพสวยๆ กัน ถ่ายรูป แล้วก็โดรนขึ้น โอเค เรามาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน แต่เรื่องโดรนนี่อาจจะ ดูก่อนนะ ถ้าสมมติว่าคนที่ดูคลิปแล้ว อันนี้พูดไว้ก่อนเลยนะ คนที่ดูคลิปแล้วไม่มีมุมโดรนแปลว่าลมมันแรงมาก คือตอนนี้ลมแรงจริงๆ
เขาบอกว่าที่นี่คือถนนหมายเลข 9
โอเค มีคนหาข้อมูลให้เรา ตรงนี้เป็นถนนหมายเลข9ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน9ยังไงไป ทุกคนตอนนี้เราอยู่ถนนเลข9ครับ และนี่คือวิวของถนนหมายเลข9สวยอยู่ โอเคทุกคน นั่นก็จะเป็นวิวของถนนหมายเลข9ผมไม่รู้ว่ามันมองเป็นเลข9ไง แต่มันก็วนๆนะครับ โอเคทีนี้มีสารทุกคนก็จะ บีบแตร <laughs> โอเค จบจากตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าที่พักไปอาบน้ำพักผ่อนหาอะไรกินกัน บ๊ายบาย เอาละครับทุกคน จบจากจุดชมวิวภูเก้าหง่อมแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปกันต่อที่นาท่อนแคมป์วิวครับ ซึ่งที่พักของเราคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นลานกางเต็นท์น้องใหม่นะครับที่เปิดได้ไม่นาน มันก็เลยทำให้ธรรมชาติเนี่ยยังอยู่ครบ เราก็เลยจะได้อยู่กับธรรมชาติแบบ 100% จริงๆนะครับ โดยที่นาท่อนแคมป์วิวเนี่ยจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ประมาณ 700 เมตร ที่ตำบลนาผึ่งอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย โดยที่นี่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยร่วมใจกันพัฒนาครับ ปรับพื้นที่นะครับจากไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลังบางส่วนนะครับ ให้เป็นจุดกางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็อยากเจออากาศหนาวเย็นของอำเภอนาแห้วจริงๆนะครับ โดยที่ชาวบ้านเนี่ยอยากทำให้เป็นจุดกางเต็นท์ในอุดมคติของเหล่า camper ทุกคนจะได้มารวมตัวกันที่นี่นะครับ แล้วถ้าใครสนใจนะครับอยากสัมผัสอากาศดีๆกับวิวสวยๆทะเลหมอกปังๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจของนาท่อนแคมป์วิวได้เลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักเราชื่อนาท่อนแคมป์วิวนะครับอยู่บนภูเขาสูง วงเล็บว่าสูงมากคือเอามาด้า3ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นเนินแบบ น่าจะเกือบ60องศา50-60 องศาเลยอะ ผ่านป่าอ้อย <laughs> ผ่านเนินหินลอยผ่านทุกอย่าง งงมากเลยว่าขึ้นมาได้ไงแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ไปดูเลย พวกเราขึ้นมาที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับเป็นจุดที่3นะครับลานกางเต็นท์ที่3เนี่ยก็จะรับนักท่องเที่ยวคืนละไม่เกิน5คนเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้พวกเราขึ้นมาเนี่ยก็ซึมซับบรรยากาศกันพรุ่งนี้เราจะไปเดินที่น้ำตกกันวันนี้ก็เลยขออนุญาตนอนเร็วสักวันหนึ่งนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์นาท่อนแคมป์วิวครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากๆเลยมีแสงสีทองให้เราด้วยพวกเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับหมอกยามเช้าที่ค่อนข้างเยอะทำให้เรารู้สึก happy มากๆเลยครับวันนี้ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับวันนี้เราตื่นเช้ามาดูทะเลหมอกไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามีแผนไป เดินเล่นน้ำตกนะครับ ก็รอ เจ้าของสถานที่คนดูแลเขามาหา แล้วเดี๋ยวพาเราไป เช้านี้ก็เลยมาแวะกินข้าวไข่เจียวก่อน แต่ว่าหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนั่งรอเวลาแล้วไปน้ำตกกันครับ โอเคทุกคนได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรถแต๊กๆเรียกอะไรอีแต๊ก ไปเล่นน้ำตกกันเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงละ แล้วนี้ก็คือพาหนะที่เราจะพาไปเล่นน้ำตกกันนะ ตรงนี้มันมืดเดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งกัน ทริปนี้เราจะมี ผู้ช่วยจอยทริปไป2คนกับ2ตัว ยูโตะกับยูตะ ดูนี่ครับ อันนี้เป็นยูตะ ยูตะนี่ก็ยูโตะอีก2ตัว
ไอ้ดอกตั้งหลักทันไหวปะวะโตมาแม่ ขึ้นนู่นนะมาเร็ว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  เออ
ตอนนั้น
คือต้องพุ่งค่ะ
ขึ้น
ขึ้นเร็ว เร็ว ตั้งหลักดีๆก่อนเร็ว
น้องน่ารักมากเลย
เราจะไปเที่ยวกันแล้วเร็ว
ชึบ
ขึ้นได้ขึ้นได้
ตัวใหญ่ไปโดดไม่ไหว โอเค
เอาละครับพอทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปน้ำตกกันได้ เส้นทางก็จะเป็นภูเขานะครับผ่านไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดนะครับใช้เวลาเดินทางกันประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงน้ำตกแล้ว
โอเคเราถึงแล้วจุด drop นะครับ เดี๋ยวเรา drop กันทุกคนตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเดินไปต้นน้ำกันต่อ เราไปดูตากระโตะดูซิว่าเป็นสภาพเป็นยังไงกันบ้าง
แรกๆจะกระโดดลงค่ะ
โอ้ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงเองด้วย
อยากลงจะแย่
ไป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 ลงลง
ต่อมาโอ้โห
พี่ฝากนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เหมือนสองคนตื่นเต้นมากเลย ทุกคนเรา drop ของเรียบร้อยแล้วยูโตะกับยูตะก็ลงเช็คอินเรียบร้อยตามที่เห็นเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันนะครับว่าที่ที่เราจะแวะเรากินข้าวกันตรงนี้ใช่ไหม นี่เหมือนมาปิกนิกในป่านะก็ อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นแคมป์ อย่างนี้ มันก็จะเป็นลำธารนะครับ
สำหรับใครนะครับถ้าอยากเห็นความน่ารักแสนรู้ของ2ยูนะครับยูตะแล้วก็ยูโตะเนี่ยไปที่เพจนี้ได้เลยครับแต่ว่าขออย่างหนึ่งนะครับดูคลิปของผมให้จบก่อนแล้วทุกคนค่อยไปดูยูตะกับยูโตะต่อนะครับ
ตอนนี้เรามาที่ลำธารที่เราจะพักแหละ แล้วก็ คุณลุงก็จัดแจง เตรียมที่พักเตรียมที่ ก่อไฟนะครับให้เราเผื่อว่าเดี๋ยวเราไปเดินเข้าไปในน้ำตกมันต้องเดินต่อไปจากนี้อีกเท่าไหร่นะ ประมาณ 250 เมตรเนาะ
200 ใช่
ก็เดินกลับไปเล่นน้ำ เสร็จแล้วกลับมาจะได้
ทานข้าวได้เลย
ทานข้าวได้เลย
อู้เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ แรงเยอะ
ระหว่างที่พวกเรานะครับกำลังพักผ่อนรอที่จะเดินทางไปที่น้ำตกต่อนะครับพี่ตุ๊ก็นำเสบียงมาส่งครับ
นี่เดี๋ยวเพื่อนเป็นคนถือ
โอเค ตามมาส่งเสบียงหนึ่งที่ อากาศแบบนี้เครื่องดื่มเย็นๆก็น่าจะดีนะครับ
โค้ก
เอาไว้ค่ะ
เอาล่ะทุกคนได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราเดินจากที่แคมป์เมื่อกี้ครับ เดินไปที่น้ำตก 250 เมตร ก็จะมีทางเดินไป แล้วก็ เราจะไปเล่นน้ำด้วย ชึบชึบ สดชื่น
ทางเดินเข้าไปก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ เป็นทางที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเดินกันอยู่แล้ว
ได้ยินเสียงน้ำนะข้างหน้าน่าจะเป็นลานหิน
เราก็เดินเข้าไป เรื่อยๆนะครับ ก็ตามกันไปเป็นแถว
เป็นเสียงน้ำตก โอเคจริงมี2ทางลงนะครับ แต่ว่าเราจะ ลงน้ำด้วย ก็เลยมาทางนี้ แต่ถ้าไม่ลงน้ำเนี่ย ลงอีกทางหนึ่งก็จะเป็นสะพานบันไดลิงลงไป <laughs> แต่นี้เรายังไงเราก็ต้องลงน้ำก็เลย เราก็เลยเดินลงมาทางนี้เลย ไงก็ต้องผ่าน้ำ นะครับ
จังหวะที่เรากำลังจะข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าวันนี้มันลื่นมาก ให้เราย้ายไปเดินอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เราก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะครับ ก็เชื่อชาวบ้านดีกว่า ทางเดินอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องลงน้ำครับ แต่ว่าต้องผ่าป่าหญ้าค่อนข้างเยอะ
ลง ก้มนิดนึง
เนาะ
เราเดินมาพักหนึ่งนะครับ คุณพ่อของพี่ตูก็เจอผักกูดป่านะครับ แล้วก็แกบอกว่ามันกินได้
นี่ของ ธรรมชาติเลยนะกินได้เลยนะ
อืมหวาน
เดินมาได้แป๊บเดียวเองครับทุกคนก็ถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ โอเค ไม่ใช่ข้างหลังผมนะ อยู่นี่
ลุงบอกว่าให้ทำไปกิน
ขึ้นมาทางนี้เออ
นี่
พอ
ตอนนี้คือความสูงของเขา เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนี้
ไปถ่ายข้างล่าง
โอเคทุกคน ถึงแล้วแล้วนี่เรากำลังอยู่ <laughs> ไม่ใช่เอาใหม่เรากำลังเดินอยู่บนสันของน้ำตก
เมื่อก่อนเขาทำบันไดลงนี่ทีนี้น้ำเอาไปหมด
เดี๋ยวทางจะลงไปเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็เดินไต่ฝายไป เมื่อกี้ ตอนที่เราเดินข้ามฝายมา ฝายมันก็มาไม่สุดเนาะ ก็ต้อง ปีนขอนไม้อะไม้มันพาดอยู่ต้นไม้เลยล่ะ ก็ไต่มา เอาล่ะทุกคนเรา เดินมาจนถึงน้ำตกแล้วครับ เดี๋ยวเป็นทางลงนิดนึงอ่ะ โอ้ ถ้าลงมาคือเย็นเลยอ่ะ เทพโอ้ย
น้ำตกที่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าน้ำตกอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าใครรู้เนี่ยก็คือคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่ๆเลยนะครับ ก็คือน้ำที่เนี่ยเย็นมาก เย็นจนลืมความเหนื่อยในการเดินมาถึงเลยแหละ ถ้าใครมาพักที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ ผมแนะนำให้เดินมาน้ำตกนี้ด้วย รับรองว่าไม่ผิดหวัง เอาละครับ ท้องเริ่มหิว กลับแคมป์ไปนั่งกินข้าวดีกว่า
ไปจนกลับมาแล้วทำไมเราสองคนยังไม่เปียกล่ะ ฮะ
อยากได้แค่นี้แล้วครับ
ได้แค่นี้ใช่ไหม กลับมาถึงแคมป์แล้วก็เจออาหารเตรียมไว้แล้วด้วยเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นกับข้าวของเรามื้อนี้ นี่
เล่นน้ำตกกลับมาเหนื่อยๆก็มานั่งกินข้าวกับคุณนบแล้วก็คุณเกตนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าของของ2ยูยูตะแล้วก็ยูโตะนะครับ คุยกันไปคุยกันมาเราก็มารู้ว่าจริงๆแล้วบ้านเราอ่ะอยู่ใกล้กันมากเลย ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ พอผมทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตแยกตัวออกมาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ อยู่กับธรรมชาติเงียบๆ ฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงน้ำไหลในลำธารนะครับ พักผ่อนอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางกลับไปที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ และแน่นอนครับ ก็น่าจะได้เวลาบอกลาเจ้า2ยูแล้วด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ ยูตะยูโตะ
bye bye นะ ไว้เจอกันในเพจ โอ้โห
ทุกการจากลาย่อมมีคำว่าคิดถึงเสมอ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ขอบคุณนะครับสำหรับมิตรภาพดีๆจากนาท่อนแคมป์วิวนะครับ คุณเกต คุณนบ และทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ทริปหน้านะครับ ApaChe หนีเที่ยวจะไปที่ไหนกันต่อ แนะนำให้กด Subscribe รอกันไว้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ